เช้าวันที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้านี้ที่สันดอกบัวบรรยากาศปิด อากาศมืดมิดนะครับ เมฆหมอกหนา เต็นท์นอนผมนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนครับ ลานกางเต็นท์ครับ หนาว สุดๆ ดูหมอกครับ อย่างกับหน้าหนาวเลย ดูหน้าผาครับ หมอกตึม มองอะไรไม่เห็นนะครับเช้านี้ฝั่งนู้นเป็นเหวนะครับ หน้าหนาวเลย ลมแรงหมอกหนาครับ การปิดอีกแล้วนะครับ บายแค่นี้กันนะครับ ไม่ไหวแล้วนะ